เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังนะครับมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ข้ามเวลาเกิดใหม่ในร่างตัวร้ายกลายเป็นเทพนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 8 กันแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็รับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ไงแม่นางฮวงหญิง เจ้าได้อะไรมาบ้าง หมู่บ้านนี้มีผู้ชายประมาณ100 คน มีคนแข็งแกร่งถึงชั้น5อยู่คนหนึ่ง ชื่อวังหญิง เป็นลูกของหัวหน้าหมู่บ้าน พวกเขาเริ่มรวมตัวกันหลังจากที่ได้ข่าวของกองทัพอูจากเรา แต่ก็มีบางคนบอกให้ยอมแพ้ไปเข้ากับพวกนั้นแลกกับความเมตตา พวกนั้นยังไม่ไว้ใจเรา คิดว่าเราเป็นต้นเหตุ ถ้างั้นตอนนี้เราก็ดูท่าทีไปก่อน แล้วค่อยไปช่วยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โอเค เข้าใจแล้วฮึเกิดอะไรขึ้น ทหารอูบุกมาแล้ว เจ้าพวกนั้นเป็นคนพามันมา จับมันส่งไปให้ทหารอู ทหารอูไม่ได้มาที่นี่เพราะพวกข้าหรอก ถ้าหากมันมาเพราะพวกข้าจริง ข้าก็จะไม่ต่อต้าน จะยอมไปโดยทันที ทหารอูเป็นพวกป่าเถื่อน มันคงจะไม่ปล่อยให้ใครในนี้รอดหรอกนะ พี่คังและข้าช่วยเป็นกำลังรบให้พวกเจ้าได้ ทุกคนอย่าได้กังวล พวกข้ามาที่นี่เพราะกลัวว่าทหารอูจะมาทำร้ายหมู่บ้านที่สวยงามแห่งนี้ ตอนนี้พวกอูก็บุกมาที่นี่แล้ว ทำไมยังมาอยู่ที่นี่กันล่ะ ไม่ไปปกป้องหมู่บ้านของเจ้าหรอ รู้แล้วนะ จากประสบการณ์ของข้า เท่าที่เห็น น่าจะมีทหารม้าไม่เกิน10 นาย ทุกกองทัพมักจะมีหมอผีมาด้วย ทหารม้ารอบนอกเป็นกลุ่มสอดแนม เอ๊ะ หัวหน้าหมู่บ้าน ทหารอูไม่ได้มาเพราะพวกเขา พวกมันต้องการเสบียงผู้หญิง และหมู่บ้านนี้เป็นจุดตั้งค่าย พวกเราจะตายกันหมดใช่ไหม ข้าจะทำยังไงดี ได้โปรด ช่วยพวกเราด้วย ไม่ต้องห่วง ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยหมู่บ้านของท่าน พวกเจ้าคิดว่ามีอะไรบ้างที่จะพอช่วยหมู่บ้านนี้ได้ ตอบยากนะ แค่นักรบตู้รูก็มีทักษะแข็งแกร่งกว่าขั้นสี่ แล้วยังจะมีพวกหมอผีอีก หมอผีนี่แข็งแกร่งมากเลยงั้นหรอ รับมือได้ยาก แม้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงก็แพ้ได้ แต่พวกเราจะได้เปรียบถ้าเขาสู้ในระยะประชิด สิ่งที่ข้ากังวลมากที่สุด คือความสามารถในการรักษาและกำลังใจของชาวบ้าน เอาละ ภารกิจนี้เราจะแยกกัน แบ่งออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่1 ฉิงหู กลุ่มที่2 วูหมิง แล้วก็ยุย กลุ่มที่3 คัง และฮวงหญิง ยุย เจ้ารู้วิธีหลบซ่อนในท้องร่องแบบนี้ไหม ข้าเคยอ่านมา เจ้าจะปกป้องข้าใช่ไหม และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ